สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับ วันนี้เรามากันในคอนเทนต์ใหม่นะครับ
ครับผม
ก็พบกับผมแล้วก็ อาจารย์ดีม
ครับผม
<laughs> วันนี้เราสองคนก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของนกหงส์หยกไทยนะครับ วันนี้เราก็ อยากจะมาแนะนำนะ
ครับผม
เกี่ยวกับเพื่อนๆ แล้วก็แนะนำตัวของพวกเราเองด้วย
ใช่
ก็เริ่มด้วย นกหงส์หยกที่เรียกว่าสแปงเกิลสแปงเกิลที่เป็น double
เป็นยังไงครับผม double นี่ที่เขาเรียกว่า double
double นี่ double นี่หมายถึงลายมันจะหายไป หรือบางตัวก็หายไปเลย
อ๋อ
แต่เราก็ยังพอที่จะจำแนกมันได้ ก็ดูจากที่แก้ม
ครับผม อืม
และก็ดูจากที่หาง
ครับผม
เพราะต่อให้
หลายหาย
ลายมันหายไปเนี่ย ก็คือมันยังมีลักษณะอื่น ๆ ที่บ่งบอกว่านกตัวเนี้ยมันเป็นสแปงเกิลอันนี้ก็เป็นสแปงเกิลอีก สองตัวที่เราอยากจะนำภาพให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ
ครับผม
ตัวอย่างตัวล่างนะครับ ที่เห็นอยู่นะตอนนี้ก็คือ
<clears throat> ตัวล่างนี่สแปงแน่นอนเป็นริ้ว
ครับผมก็มันอย่างที่เราบอกไปนะครับ
ครับผม
ก็คือมันจะมีเหมือนกับเราเอาดินสอไปวาดที่ปลายขน
ครับ ครับผม
นะครับเป็นริ้วๆอันนี้คือเห็นได้อย่างชัดเจน จะจำแนกได้ง่ายเลยนะครับ
ครับผม ใช่
อันนี้ก็จะเป็นสแปงเกิล golden
ตัว golden หน้าเหลือง
golden ครับผม แต่อันนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆดูที่แก้มลองสังเกตดูเนี่ยคือที่แก้มมันไม่ใช่สีขาว
ครับผม มัน อ๋ออ้าว
แต่ มันจะปนกันก็คือเป็นม่วงปนกับขาว
อืม อ๋อ
ก็นก ต้องบอกว่าโดยพื้นฐานของนกตัวนี้แล้วเนี่ยคือมันไม่ได้เกิดมาจากสแปงเกิลผสมกับสแปงเกิล
อืม
แต่มันเป็นนกที่เกิดมาจาก พ่อเป็นสแปงเกิล golden นะครับส่วนแม่เนี่ยเป็น
ครับผม
double factor
แบบอ้าว double เป็นยังไงครับผม
ครับผม double ก็เดี๋ยว เราจะมาอธิบายในตัวด้านบน
อ๋อ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
ให้เพื่อนๆมองภาพความแตกต่างนะครับ ระหว่างสแปงเกิล ที่มีลายแบบชัดเจนที่สามารถจำแนกได้เลยกับสแปงเกิลที่เป็น
ครับผม
double factor
ครับผม
คือคำว่า double factor เนี่ยก็หมายถึง การเอา นกสแปงเกิล เข้าด้วยกัน นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ ออกลูกมาโดยที่นกตัวนั้นเนี่ยไม่มีลาย
อืม
แต่เป็นตาดำอย่างเช่นขาวตาดำ
ครับ
หรือว่าเหลืองตาดำ มันแตกต่างกับพวกตระกูลนกตาแดงพวก
อ๋อ ไอโน่ พวกไอโน่
ไอโนพวกลูติโนพวกอัลบิโน
ครับผม
แต่ถ้าเป็นนก ขาวล้วนเหลืองล้วนแต่เป็นตาดำอันนั้นเรียกว่า double factor
อื ม
เป็นนกอยู่ในกลุ่มของสแปงเกิล
อ๋อ
ก็คือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ครับผม
และหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเหมือนกับพวกนกลูติโนหรือว่าอัลบิโนทั่วไป
ครับผม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ประโยชน์ของนก Spangle Double Factor มันคือนกที่เอาไว้ทำโครงสร้าง
คือยังไงครับ
คือมันเป็นนกที่ สมมุติว่า ยกตัวอย่างพวกนกตาแดงเนี่ยก็คือ ที่เรารู้กันจะเป็นยีนด้อย
ครับ
ยิ่งเราทำไปนานๆเนี่ยก็คือ
จะ drop ลง
มันเหมือนว่าโครงสร้างอะไรเงี้ยตัวมันจะยิ่งเล็กลงเล็กลงแต่นกสแปงเกิลเนี่ยการที่เราทำให้มันเป็น
อ๋อ
double factor เนี่ยคือสมมุติเราเอาไปเข้ากับ นก อะไรก็แล้วแต่หรือพวกนกตาแดงเนี่ยมันจะทำให้โครงสร้างใหญ่
อืม ก็คือเหมือน
โดยสังเกตง่ายๆโดยดูลูกนกตัวล่างอันนี้ยังเป็นลูกนกอยู่นะ
ครับผม
ก็คือโครงสร้างมันจะใหญ่กว่านกโดยทั่วไป
อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะทำนกโครงสร้างก็เลยทำนก Spangle Double Factor ขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็เอาไว้ตีกับพวกนกสแปงเกิลเพื่อที่จะทำโครงสร้าง
ครับ อืม
ให้มันใหญ่
ครับ
เพราะยิ่งเราเอาสายพันธุ์ฮอลแลนด์ผสมกันไว้เรื่อยบางทีโครงสร้างมันจะยิ่งเล็กลงเล็กลง
อ๋อมันจะเล็กลง
ครับผมอันนี้อย่างตัวบนนะครับ
ครับ
ก็คือมันอย่างกับที่อาจารย์ดีมเห็นเนี่ยก็คือมันจำแนกได้ง่ายๆเลยเป็นหน้าโกลเด้นเหมือนกัน
อืม ครับผม
แล้วก็แก้มมันก็จะเป็นสีขาว
อ่าใช่ใช่ครับ
ส่วน ลายปีก จะเห็นว่าลายปีกมันไม่มีถ้าเรามองแบบเผินๆนะ
ครับ
แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยมันยัง
มันจะบางๆครับ
มีริ้วบางๆ แต่มันไม่เหมือนกับตัวล่าง
ครับ
ตัวล่างนี่คือจะเห็นด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจน
ชัดเลย ครับผม
ส่วนไอ้ตัวบนเนี่ยก็คือมันเหมือนกับ มีลายแบบจางๆแต่ลายมันก็ยังคงอยู่
ครับจางมาก ครับผม
และปลายปีกมันก็เป็นสีขาว
อ๋อใช่
อันนี้ก็เป็นการจำแนกแบบ ง่ายๆนะ
ครับผม
ก็คือเราดูแค่หลักๆแค่นี้
ครับ
ก็คือถ้า ลายหลังปีกมันยังมีริ้ว
ครับผม
นะก็คือแล้วก็ดูที่แก้มก็ เราสามารถที่จะฟันธงได้ว่ามันคือนกสแปงเกิล
อ๋อครับผม
อันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถแย้งพวกเราได้
แย้งเราได้ครับผม
บอกเลยเอ้ยมันไม่ใช่มันต้องดูแบบนั้นแบบนี้นะ
อ่าครับโอ้ยเรายินดีรับฟังเลย
ใช่ใช่ก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ด้วย
เพราะว่า ใช่ครับ
ก็ฝากเอาไว้นะ
ครับผม
สำหรับ คลิปในเรื่องของการดูสีนกเป็นคลิปแรกของพวกเรา
ดูสีนก ครับผม
อาจจะมี <laughs> ตะกุกตะกัก
ครับผม
บ้างเล็กๆน้อยๆนะเราผ่านคลิปกันมามากมายแต่ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เสมอ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นการดูนกพวกนกนอร์มอนพวกนกโอพาไล
ครับผม อืม ครับ
พวกลายละเอียดลายหยาบ
ครับไอ้แบบ
พวกนกกลุ่มวิงเพราะจริงๆแล้วก็เป็นนกที่หลายๆคนสนใจ
อ๋อ ครับ
สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็คือก็ต้องขอขอบคุณแมสที่ผมใส่อยู่นะครับเป็นแมสของบังริฟไหนวะ
ครับผม ครับผม อ๋อ
ก็คือเป็น Breeder ไก่แจ้
ไก่แจ้ครับผม
ของทีมงานแปดริ้ว
แปดริ้วใช่ครับ
รวมทั้ง ป่าออสด้วย
ครับผมป่าออสด้วย
ต้องบอกว่าไก่แจ้คุณภาพนะครับ
สุดยอดเลย
ขาวโอโม่นะครับ
ขาวจั๊วะ
ก็ต้องขอขอบคุณแมสนะครับนี่ใส่ให้อาหารนกกับทุกวัน
ครับผม
<laughs> ก็ต้องบอกว่าคือตลอดระยะเวลาที่พวกเราเดินทางกันมาเนี่ยก็คือเต็มไปด้วยมิตรภาพนะ
ครับผม
สำหรับทุกๆคนที่เราได้เจอ
ครับผม
ที่เราได้พูดคุยนะครับก็ต้องขอ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณสำหรับมิตรภาพจากทุกๆท่านนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ต้องเอาแบบซอฟต์ๆไปก่อนเดี๋ยว
ใช่ครับ ครับผม ครับผมเรามาดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้านะครับจะเป็นนกอะไร
ครับผมจะเป็นหงส์หยกหรือว่าเป็นนกเขา
ครับผมไม่น่าใช่นกเขาครับผม
ครับผมงั้นจากลากันไปก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ